พี่บุญยอดขออนุญาตตัดเข้าไปข่าวดีก่อนค่ะ
ครับ
ศาลอุทธรณ์ลดโทษจำคุกคุณสุเทพกับคุณถาวรเนี่ยเหลือ1 ปีแต่ไม่รอลงอาญา คนที่ออกมาเปิดเผยนะคะก็คือทนายสวัสดิ์เจริญผลทนายของคุณสุเทพอะค่ะ
ครับละเอียดว่าไงครับละเอียดอ่านละเอียดเลยครับ
รายละเอียดบอกว่าอย่างนี้วันนี้ศาลอุทธรณ์เนี่ยอ่านคำพิพากษานะคะรายละเอียดค่อนข้างมากแต่ที่จดมาทันก็คือว่าศาลอุทธรณ์ยกฟ้องข้อหากบฏกับก่อการร้ายเนี่ยลดโทษจำคุกค่ะ เดิมโดนตั้งแต่กว่า4 ปีถึง9 ปี ลดลงมาเหลือคนละ1 ปีกับ1 ปีเศษ คุณสุเทพกับคุณถาวรเสนเนียมเนี่ยเหลือคนละ1 ปีแต่ว่าไม่รอลงอาญา ส่วนเหตุที่ศาลอุทธรณ์ลดโทษเนื่องจากมองว่าเป็นการกระทำเดียวต่อเนื่องกัน ต่างจากศาลชั้นต้นนะคะศาลชั้นต้นเนี่ยมองต่างกรรมต่างวาระโทษก็เลยไปคูณก็เลยสูง โดยศาลพิพากษา จำคุกไม่รอลงอาญาทั้งหมด14 คน ส่วนรายอื่นก็มีแก้ยกฟ้องและมีเพิ่มโทษนะคะอย่างไรก็ตามตอนนี้จำเลยที่ศาลไม่ให้รอลงอาญาเนี่ยอยู่ระหว่างยื่นประกันตัวชั้นศาลฎีกาค่ะ คาดว่าศาลน่าจะมีคำสั่งลงมาได้ในวันนี้เลยเนื่องจากศาลชั้นต้นสามารถสั่งฟ้องเองได้แต่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะคะว่าจะส่งศาลฎีกาหรือไม่หลักทรัพย์เตรียมมาพร้อมแล้วนะคะ ผู้สื่อข่าวบอกว่าการอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์วันนี้เนี่ยศาลไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปฟังการอ่านเพราะว่า จำเลยเยอะ แต่ก็มีการแจ้งผลคำพิพากษาให้ทราบหลังจากที่ศาลท่านอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้นนะคะ นี่นะคะอะไรชื่อไหม รายชื่อทั้ง39ท่านนะคะก็จะประกอบไปด้วยคุณสุเทพเทือกสุบรรณคุณสาธิตวงศ์หนองเตยคุณชุมพลจุลไสยคุณพุทธิพงศ์ปุณการคุณอิสระสมชัยคุณวิทยาแก้วภราดัยคุณถาวรเสนเนียมคุณณัฐพลทีพสุวรรณคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์คุณอัญชลีไพลีรักษ์พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะลุงเอี่ยมอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์นี่ก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะคุณยศศักดิ์โก ไสยการนนท์คุณถนอมอ่อนเกตพลคุณสมศักดิ์โกไสยสุขอดีตพระพุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐ คุณสาธิตเซกาวคุณรังสิมารอดรัศมีพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีพลเรือเอกขออภัยพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพอาจารย์แก้วสารอติโพธิคุณไพบูลย์นิติตะวันคุณทวินเปลี่ยนสีเรือตรีแซมดินเลิศบุตรคุณมั่นแม่นกะการดีนายคมสันทองสิริพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุขอาจารย์พิภพธงชัยคุณสาวิตแก้วหวานคุณสุริยะสายกตศิลาคุณสุริยันทองหนูเอียด พันตำรวจโทภัทรพงศ์สุปิยพานิช พี่สำราญรอดเพชรนะคะคุณอมรรัตนานนท์คุณพิเชษพัฒนโชติคุณสมบูรณ์ทองบุราณคุณกิติชัยสายสะอาดคุณทยาทีพสุวรรณแล้วก็อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองค่ะ นะคะก็
พิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญาทั้งหมดมี14คนถูกไหม ใช่ไหมครับตรงกันไหมฮะ
ในนี้รายละเอียดยังไม่ได้ลงค่ะยังไม่ได้ลงว่าทั้งหมดกี่คนแต่บอกว่าอย่างคุณถาวรกับคุณสุเทพเนี่ยเหลือ1 ปีแต่ไม่รอลงอาญา
ครับ
เดี๋ยวรอรายละเอียดมาทั้งหมดเดี๋ยวเราบอกอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้คุณไพบูลย์ด้วยนะ
มีพิพากษาแก้ยกฟ้องด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจว่านะครับ มีรายงานข่าวจากทางศาลมาบอกว่าเอกนัฏพร้อมพันธ์น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ถูกยกฟ้องครับ นะฮะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับถ้าข่าวนี้เป็นความจริงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดคงตามมาแต่ว่าได้ยินมาแล้วว่าเอกนัฏพร้อมพันธ์นั้นยกฟ้องในชั้นอุทธรณ์ครับ
เพราะ ตบมือได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
<laughs> ไม่หรอกพี่เพราะมันจะมีผลต่อหน้าที่การงานเพราะว่า
นะฮะ
อย่างอันเนี้ยอย่างท่านข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะคุณณัฐพลกับคุณพุทธิพงษ์อย่างเงี้ยคราวที่แล้วเนี่ยขนาดว่ายื่นประกันตัวแต่ว่าต้องรอนะคะรอศาลเป็นผู้อนุมัติว่าให้ประกันตัวเนี่ย ค้างคืนที่คุก1 คืนเนี่ยมีผลเลยนะคะ
ก็หลุดจากรัฐมนตรีทันที่
ใช คุณสาธิตเซกาวมีคนฝากมาถามพิมพ์มาพี่บุญยอดบอกพิมพ์คนอย่างคุณสาธิตเซกาวเนี่ยนะเป็นกบฏ
นะ
เป็นผู้ต้องหาก่อการร้ายแล้วก็เลยบอกว่าเอาละพี่สู้มามันก็ต้องมีนักรบย่อมมีบาดแผลค่ะแต่กาลเวลาจะเป็นผู้พิสูจน์คุณธรรมจะเป็นผู้พิสูจน์นะ นะคะ